ชีวิตในแต่ละวัน เขาจะรู้ไหมนะ วันวันมนุษย์ทำอะไรบ้าง <laughs> แค่เอ่ยปากพูด อะไร ฮะ เป็นอะไรหิวอีกแล้ว ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ จะกินอย่างเดียวนี่บ่ ฮะ กินกิน กินกินนอนนอน ฮะ มันเป็นยังไงท้องไส้อ่ะต้องไปหาหมอไหม ไปไหม ไปหาหมอไหมครับ พูดด้วยได้เนี่ยหันหน้ามาสิหันหน้ามาแม่พูดด้วยได้เนี่ยไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหม ทำไมกินบ่อยจังหิวกินอิ่มเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กินอิ่มเมื่อกี้เนี่ยขนมเกลี้ยงเลยเนี่ย จะเอาอะไรอีกอ่ะออสตินจะเอาอะไรหรอ เอาอะไรออสตินจะเอาอะไร ห้องน้ำก็พาเข้าทั้ง <laughs> ห้องน้ำข้างในก็เข้าไม่สะดวกพาไปข้างนอกก็พาไปคุณจะเอาอะไรอีกคุณออสตินมันหนาวออกไปบ่อยบ่ได้เด้อ <laughs> มันหนาว กินแล้วก็ไปนอน จะเอาอะไร เอาหนมนะ อะไร อาหารเม็ดก็มีอาหารเม็ดมีให้ตลอด24 ชั่วโมงเนี่ยเติมให้ตลอดเลยนะ น้ำก็มีให้น้ำอุ่นน้ำเย็นหรืออยากได้อะไร ไม่ออกแล้วนะข้างนอกอ่ะ พอแล้วนะ พอแล้วมานั่งฟิง <laughs> มานั่งฟิงแอร์เนี่ยมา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 สุดหล่อมา อุ้ย